จบลงไปสำหรับศึกเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีนะครับเป็นหนึ่งในสนามที่ผู้คนจับตามองมากที่สุดมองกันว่ามันจะเป็นภาพสะท้อนการเมืองใหญ่หรือไม่เพราะว่าแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยอย่างคุณทักษิณที่มองว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณรวมถึงพรรคประชาชนเองก็จัดทัพใหญ่ลงไปมันคือภาพจำลองสำหรับการเลือกตั้งครั้งถัดไปปรากฏว่าผลก็ออกมาแล้วนะครับอย่างที่ทราบกันผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยคุณสราวุธเป็นผู้ชนะไปแต่ว่าคะแนนที่ออกมามีอะไรต้องถอดรหัสหรือไม่เพื่อจะสะท้อนกลับไปการเมืองที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับวันนี้คุยกันกับคุณจักรภพเพ็ญแขครับอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับสวัสดีครับคุณจักรภพครับ
สวัสดีครับ
ผมทวนคะแนนนิดนึงก่อนนะครับคุณจักรภพคุณคณิสรขุริรังจากพรรคประชาชนนะครับ สองแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คุณสราวุธจากพรรคเพื่อไทย สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ก็ช่องว่างประมาณสัก ห้าหมื่นแปดพัน พี่เอกครับ พี่เอกตีความ คะแนนที่ออกมานี้ยังไงจะพูดว่าพรรคเพื่อไทยชนะได้เต็มปากเต็มคำหรือเปล่า
ขั้นแรกต้องบอกว่าชอบตัวเลข เพราะ ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ยมากพอที่พรรคเพื่อไทยจะไม่ได้เสีย ชื่อเดิม ขณะเดียวกันก็ไม่มากเกินไปที่จะประมาทสำหรับครั้งต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นอุดรหรือพื้นที่อื่นก็ตาม คืออย่างนี้ครับ เพื่อไทยนี่มีชื่อว่าผูกอยู่กับอุดรธานี และหลายพื้นที่ในอีสาน แต่ขณะเดียวกัน กลไกของ ประชาธิปไตยและการเลือกตั้งมันบิดเบือนและมันผิดเพี้ยน มาหลายปีต่อเนื่องกัน เพราะนั้นอุดรคราวนี้จะว่าไปมันเป็นการทดสอบ ว่าเพื่อไทยยังคงมีไม่ใช่เฉพาะมนต์ขลังนะยังมีกลไกสำหรับการเลือกตั้งเพียบพร้อมหรือเปล่า กลไกนี้ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการลงทุนเราพูดถึงเรื่องของคน ที่ทำหน้าที่เป็นเครือข่ายเป็นหัวคะแนนเป็นอาสาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเป็นผู้สมัครในระดับต่างๆซึ่งต้องระดมมาช่วยกันในงานนี้ ตำแหน่งอบจเป็นตำแหน่งเดียวก็จริง แต่มันมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่มากมายเหลือเกินในภาพทั้งหมดเนี่ยถูกทดสอบทั้งนั้นในการเลือกตั้งคราวนี้เพราะฉะนั้น ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ยเป็นคะแนนสำหรับผมนะ บอกว่ากลไกยังใช้ได้อยู่ แต่ คะแนนของพรรคประชาชนก็ไม่น้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองบริบทที่เปลี่ยนไปตรงนี้ นั่นหมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องใช้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการวางยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เป็น แผนหรือเป็นผลการเลือกตั้งที่จะนั่งสบายใจและมองว่าจะไปทำซ้ำที่อื่นที่อื่นต้องดีกว่านี้
ครับคุณทักษิณตัดสินใจลงพื้นที่นี้ไปแต่คะแนนที่ออกมาจริงๆเพิ่มจากคราวที่แล้วแค่หลักพันกว่าเท่านั้นส่วนพรรคประชาชนเนี่ยเพิ่มมาหลัก เจ็ดถึงแปดหมื่น
ครับ
นะสำหรับตัวผู้สมัคร ถ้าถ้ามองในแง่นี้นะถึงขั้นที่คุณทักษิณลงทุนไปเองเนี่ยมันล้มเหลวไหมคุณจักรภพกับคะแนนที่ได้กลับมาแบบนี้
คือคือต้องย้อนลึกนิดหนึ่งว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งคราวก่อนๆเนี่ยมีคนลงสมัครรับเลือกตั้งถึง หกเจ็ด คนนะ แล้วคราวนี้เหลือไม่กี่คนที่เป็นตัวเต็งและคะแนนแสนกว่าคะแนนที่มันเหมือนกับมันเบี่ยงไปที่อื่นเนี่ยมันย้อนกลับมาหาเพื่อไทยประมาณ แปดหมื่น ที่เหลือไปเป็นของโทษครับประมาณแสนสองหมื่น แปดหมื่นมาทางพรรคประชาชน คะแนนที่มันไหลเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นคะแนนที่น่าวิเคราะห์ว่าเป็นคะแนนอะไร คะแนนของวัยหรือเจนที่เปลี่ยนแปลงไป คะแนนของกลุ่มอาชีพคะแนนของเพศ คะแนนของความรู้สึกทางการเมืองซึ่งเราก็รู้ว่ามีทั้งด้อมแดงด้อมส้มด้อมแดงที่ไปเป็นด้อมส้มแล้วก็มีคนที่เป็นกลางๆทั้งหมดนี้ต้องวิเคราะห์มาให้ได้เพราะนี่คือผลการทดลองก็ว่าได้แน่นอนเราไม่ได้พูดว่าอุดรธานีเป็นที่ทดลองเพราะว่าพี่น้องประชาชนคือตัวจริง และผลประโยชน์ของเขาเป็นของจริง แต่ที่ว่าทดลองคือเป็นการทดลองของพรรคหมายความว่าใช้วิธีนี้แล้วยังคงได้ผลอยู่หรือไม่ แต่ผมคิดว่าพรรคคงไม่มีเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับคงไม่มีอะไร เวลาที่จะมานั่งประมาทหรือภูมิใจนาน
ครับ
เพราะนี่คือสิ่งที่บอกว่าผ่านประตูเข้ามาละ ถ้าจะว่าไปเหมือนได้บัตรผ่านประตูจากประชาชนละแต่เข้าไปข้างในแล้วจะให้ทำยังไงต่อนี่อีกเรื่องนะ ยังไม่ได้มีคะแนนสะสมสำหรับการนั้นนะ พูดง่ายๆว่าผมคิดว่าระยะ ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ฮันนีมูนพีเรียดเนี่ยไม่มีต้องเริ่มต้นทันทีคุณสราวุธต้องลงสนามทันทีในฐานะนายกอบจคนใหม่หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นได้แล้วในทางกฎหมายส่วนทักษิณเองนั้นสิ่งที่ท่านอาจจะต้องทำนี่ผมไปบังคับท่านไม่ได้แต่ผมคิดว่าคุณทักษิณก็ต้องห่างจากพื้นที่อุดรทันที
ครับ
เพื่อที่จะให้ทางอุดรเขาทำหน้าที่กันไป แล้วท่านอาจจะไปลงพื้นที่ที่อื่นหรือไปทำอย่างอื่นซึ่งท่านเห็นว่ามีประโยชน์ในการสนับสนุนพรรคโดยที่ไม่ดูว่าเป็นการครอบงำหรือใช้อิทธิพล ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ที่มาจากอุดร ส่วนในพรรคประชาชนเขาก็จับประเด็นได้ถูกต้องว่าเขาดูคะแนนที่เพิ่มขึ้นและนำตรงนี้ไปเป็นฐานในการพัฒนา เพื่อตัวเลขห้าหมื่นเนี่ยมันตรงกันใช่ไหมคุณวราวิทย์ก็พูดถึงว่าหลายคนก็พูดถึงว่าบางคนก็ถือว่าตรงนี้ชนะ
คือคืออย่างนี้
บางคนถือว่าแพ้ถูกไหม
ผมผมคุยกับคุณจักรภพก่อนเข้ารายการว่าได้คุยกับแกนนำพรรคประชาชนแกนนำพรรคเพื่อไทยเขาพูดตัวเลขหนึ่งที่ไม่ได้นัดหมายกันด้วยนะแต่พูดกับผมเนี่ย
ครับ อืม
พรรคประชาชนบอกว่าถ้าเขาแพ้สักห้าหมื่น
อืม
เขาถือว่าเขาโอเคและเขาถือว่าเขาชนะ
เอา
ชนะทางยุทธศาสตร์
โอ้
ส่วนแกนนำเพื่อไทยบางคนบอกว่าถ้าแพ้ถ้าเขาชนะแค่ห้าหมื่น
ครับ
เขาเหนื่อยแหละอันนี้เป็นสัญญาณไม่ดีนะแล้วตัวเลขที่ออกมามัน
ครับ ครับ
ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ยไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ยเหมือนกับเนี่ยที่พรรคประชาชนเขาบอกว่าเขาชนะพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาเขาเหนื่อยเขาลำบากไอ้ตัวเลขห้าหมื่นคุณจักรภพคิดว่ายังไง
อันนี้แหละอันนี้ก็ก็ธรณีประตู threshold นะครับอย่างที่บอกเลยว่า ศักดิ์ศรียังรักษาได้ แต่ไม่สามารถจะนำแผนนี้ไปทำซ้ำเพิ่มเติมอะไรเข้าไปได้
ประมาทไม่ได้
ผมคิดว่านี่เป็นการเตือนพรรคเพื่อไทยว่าในเวลาที่ผ่านมาถึงโอ้เกือบยี่สิบปีในการผ่านความขัดแย้งทางการเมืองคุณทักษิณไม่อยู่สักสิบแปดปี และพรรคก็ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ผ่านสนามเลือกตั้งน้อยถึงน้อยที่สุดเนี่ยทั้งหมดนี้คือเหมือนทหารที่ไม่ได้รบอะ พอกลับมารบอีกครั้งหนึ่งมันต้องดูผลเหมือนกันว่าความแม่นยำความเป๊ะเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไหน นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้แน่นอนผมดีใจแทนคุณอุดร เพราะผมรู้ว่าทางพรรคเพื่อไทยจะมีอะไรไปให้เยอะ
ครับ
ในสนามเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนะครับและรวมถึงอบจที่อื่นด้วยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องนำตรงนี้มาเป็นจุดเริ่มต้นในการวางแผนใหม่ ผมคิดว่าการเลือกตั้งอุดรเนี่ยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันเป็นการแบ่งแยกให้ชัดเจนยิ่งขึ้นระหว่างจุดยืนของทั้งสองพรรคเนื้อหาสาระของทั้งสองพรรคเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพชัดเจนถ้าถามผมผมก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเริ่มมีความชัดเจนในความเป็นพรรคทุนนิยมก้าวหน้า และพรรคประชาชนเริ่มมีความชัดเจนในฐานะเป็นรัฐสวัสดิการ ซึ่งทั้งสองมุมเนี่ยมีความต่างกันเยอะและมันเป็นช้อยส์จริงๆในการเลือกตั้งผมคิดว่า ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามเนี่ยเราควรจะดีใจในจุดนี้
ตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนนิยามแล้วเหรอไม่ใช่ปฏิรูปกับปฏิวัติแล้ว
ก็อยู่ในนั้นเนี่ยอยู่ในนั้นแหละ
<laughs> ตกลงเป็นทุนนิยมก้าวหน้ากับรัฐสวัสดิการ
ปฏิวัติปฏิรูปก็ยังอยู่อ้าวจะไม่ปฏิวัติเนี่ยมันทำรัฐสวัสดิการไม่ได้หรอก
จริง
นะเนื่องจากรัฐสวัสดิการเนี่ยหมายความว่าต้องมีการจัดสรรเรื่องที่มาของเงินและรายได้
ครับ
และการกระจายใช้ทั้งหมดนะครับนี่เป็นการปฏิวัตินะแต่เป็นการปฏิวัติในกรอบนะเพียงแต่ว่าการปฏิรูปหมายความว่าใช้สิ่งที่มีในพัฒนาต่อก็เหมือนกับทางเพื่อไทยบอกว่าทุนนิยมแต่ขอก้าวหน้า เพราะว่าทุนนิยมเดิมเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำใจมันเป็นทุนนิยมหน้ามืดทุนนิยมใจดำใช่ไหมทุนนิยมหน้าด้าน มันไม่ค่อยมีทุนนิยมที่จะคิดถึงคนอื่นซึ่งสู้ไม่ได้หรือถูกผลักออกไปนอกเกมเพราะฉะนั้นถ้าเราเติมตรงนี้เข้าไปได้เนี่ยมันก็จะได้ความพอเหมาะพอดีมากขึ้น
โดยโดยมีสนามอบจ.อุดรธานีเป็นสนามทดสอบเพราะว่าที่เราเห็นในการหาเสียงเนี่ยเอานโยบายใหญ่มาลงกันที่อบจ.
ครับ ใช่
อุดร
คืออุดรกลายเป็น <laughs> ภาพย่อของประเทศไทยไปเลยที่เขาเรียกว่าไมโครคอสม คือคือเหมือนอุดรเป็นประเทศไทยอ่ะ วันนี้ผมยังขำเห็นคุณสราวุธนะ
ครับ
ก็รู้จักกันนะเมื่อกี้ก็นั่งงงๆกันนี่พูดถึงอุดรหรือพูดถึงประเทศไทยนะเพราะว่านี่เป็นสนามอุดรแต่เผอิญว่าประเทศไทยมาอยู่ตรงนั้นพอดีประเทศไทยไปอยู่ตรงอุดรในตอนเลือกตั้งซึ่งไม่มีอะไรเสียหาย บางครั้งการเลือกตั้งในประเทศอื่นก็มีลักษณะนี้เหมือนกันว่าบางเมืองหรือบางแคว้นหรือบางมลรัฐเนี่ยมันกลายเป็นไมโครคอสมมันกลายเป็นภาพสะท้อน ถึงความรู้สึกของทั้งรัฐทั้งประเทศ ซึ่งคราวนี้อุดรธานีรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น